ก็สวัสดีได้เลยกันนะครับผม Bird Basic นะครับ สวัสดีทางเพจคนฝึกเบสแล้วก็ช่อง YouTube ของ Bird Basic Bass นะครับอ่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ แนะนำในเรื่องของการฝึกเรื่อง thumb นะครับ thumb slap bass นะครับ เราจะทำยังไงให้ให้จับจังหวะได้ถูกนะครับ อ่ะ คราวนี้เริ่มต้นก็ผมจะทำความเข้าใจก่อนว่าเวลา slap ของเราเนี่ยมันจะต้องตบและยกตบและยกตลอด นอกจากจะเป็น double มันก็ต้องใช้ความเร็วนะครับ ก็ต้องฝึกเราก็จะฝึกช้าๆก่อนนะครับอ่ะ แล้วผม slap ผมจะยกขึ้นมาอย่างไงประมาณนี้นะครับ บางท่านก็จะเป็นอย่างนี้ ก็ได้นะครับ อ่าเห็นไหมครับผมจะถนัดอย่างนี้มากกว่าอ่า ก็จะฝึกเลย ผมก็จะฝึก เอาสาย E อย่างเดียวนะครับ วันนี้นะครับสาย E กับ left นะครับ left hand นะครับ อ่ะ เริ่มต้นก็จะเริ่มอ่าอันที่หนึ่งนะครับ ก็เป็นโน้ตตัวดำธรรมดา ใช่ไหม จากนี้ เราอาจจะลอง apply ไปเรื่องสายอื่นก็ได้ ใช่ไหมฮะอาจจะใส่ mute อาจจะใส่ mute อย่างนี้ก็ได้ไปแบบฝึกไว้ อ่ะ อันที่สองก็เป็นกระเบนหนึ่งชั้นก็เริ่มเร็วขึ้นก็ง่ายๆคิดว่ามันเร็วขึ้นแค่นั้นเองนะครับ อ่ะ พอเสร็จแล้วคราวนี้ เราก็มาเริ่มเป็นสามพยางค์สามพยางค์คือง่าย metronome คือจังหนึ่งจังหวะเราก็เล่นโน้ตสามตัวนะครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม อันนี้ เริ่มเร็วก็จะโอเค อ่าหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม อ่าจำสัดส่วนง่ายๆนะครับ คราวนี้อันที่สี่จะเริ่มมาใช้ในเรื่องของการ left hand นะครับ การเคาะ fingerboard ครับผมจะวางมือมันเป็นสาย E นะครับผมจะอยู่ตำแหน่งตรงนี้นะครับกลางเฟส ตบเข้าไป นะครับสลับกัน คราวนี้มันเริ่มเร็วขึ้นก็จะเป็นสลับกันง่ายแบบเร็วนะครับ ไล่มาได้เลย อ่ะนี้พอเสร็จปุ๊บ ก็เป็นอันที่ห้าอ่าเดี๋ยวลองลองสมาชิกลองไปฝึกกันนะครับเอาจากช้าประมาณแปดสิบจนถึงหนึ่งร้อยยี่สิบก็ได้นะครับหรือว่าไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ นะฮะไล่ ไม่ต้องเอาอันนี้หางแมวนะครับมันนอนอยู่ตรงนี้นะฮะ หลบหลบหน่อยเอ๊ะ อ่ะต่อมาอันที่หกนะครับก็จะเริ่มมีการ มิวในเรื่องของทัมขึ้นมา ก็คือตบอย่างเดียวตบวางเห็นไหมฮะ อันนี้เราตบปล่อย อ่ะอันนี้ฝึกก็ได้ครับแต่ผมไม่ได้เขียนไว้นะครับ ก็จะช้าก่อนนะครับเป็น เห็นไหมฮะ นะ ไล่มาเร็วก็จะเร็ว ที่เร็วได้ก็คือมีการสลับเกิดขึ้นนะครับ อย่างเงี้ยนะครับอ่ามันก็จะเป็นลูกเร็วเข้าไปในสัดส่วนตัวนั้นนะครับ อ่าจากยาวมากสั้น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 ไปเรื่อยๆนะครับอ่า งั้นอันที่เจ็ดเราก็จะมาธรรมดานะครับอันที่เจ็ดช้าๆก่อนนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมช้าๆ นะมันจะเริ่มเป็นส่วนออกมานะครับอันที่แปดก็ง่ายๆนะครับอันนี้ฝึกตามใจที่ผมเคยฝึกมาแล้วก็มาเรียบเรียงใหม่นะครับ สลับกัน เร็วขึ้นนะอ่าเร็วขึ้น อ่า ขออภัยนะ ต่อไปอันสุดท้ายนะครับ อ่าอันสุดท้ายนะครับก็จะเป็น อ่ายาวหน่อยนะครับ เนี่ย ไล่มาปุ๊บให้มันให้มัน double ให้ได้ คราวนี้เราก็จะเริ่มมาผสมดูได้ว่าอ๋อ เราจะพัฒนายังไงหลายๆตัวนะครับก็เป็น มีการ hammer on มี pull off อะไรเข้ามาด้วยนะครับในการที่เราจะ apply เข้าหาสิ่งอื่นนะครับ อ่าประมาณนี้ อ่าประมาณนี้นะครับก็คือ ลองเอาไปฝึกให้สร้างความเคยชินให้กับตัวมือก่อนนะครับ อ่าถ้าเร็วมากก็อาจจะจับจังหวะไม่ถูกนะครับอ่าเมทรอนอมประมาณยี่สิบอ่ะ ไล่ประมาณประมาณนี้นะครับอ่ะ เอาเมทรอนอมผมฟังไม่ได้ <laughs> มันไม่ออกออกนิดเดียวนะครับอ่ะ โอเคครับยังไงก็อย่าลืมฝึกกันนะครับสำหรับ มือใหม่ที่กำลังฝึกเบสอยู่นะครับก็มีหลายท่านถามเข้ามาเหมือนกันนะครับว่าผมเป็นยังไงอย่าลืมนะครับว่าเราสร้างความคุ้นเคยกับตัวทำให้ได้ก่อน และตัว P pop เนี่ยแล้วเราค่อยมากันนะครับ มันจะต้องผสมกันซ้อมไปทีละอย่างแล้วเอามารวมกัน มันรวบ นะ